Everybody get your fucking hands up.
คำเตือนนะคะคำเตือน คลิปวิดีโอต่อไปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบหรือทำตามโดยเด็ดขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดมีวิจารณญาณในการรับชม ห้ามแอบพ่อแม่เล่นนะคะหนูๆ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสล็อตติดมันนะคะ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วกับเกม Roma X ของค่ายจีลี่นะคะทุกคน หลังจากเมื่อวานที่เราได้เล่นเอ่อแตกไป สี่พัน โอ้โหทุกคน สนุกมาก free spin ห้าสิบ กว่าครั้งได้นะคะ ก็คือตีๆไปเป็น ห้าสิบนั่นแหละ แต่ถามว่า ห้าสิบ หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคะ ก็มารับชมเกมนี้กันเลยค่ะทุกคน ก็มาเริ่มเกมกันเลยครับ เริ่มที่ bet สิบห้า บาทนะคะ ทุกคนมาดูกันว่าจะปังหรือเปล่านะคะ เออ ยังไงดี ทำไมมันกระตุกกระตุก สวยค่ะ สิบ บาทไหลไปเรื่อยๆนะคะ มาดูว่าวันนี้จะเข้า free game ให้เหมือนเมื่อวานไหม ยังไงสวย เอ้ย ไม่ได้อะทุกคน ดูดิ สี่มุม สี่มุมกับแถวกลางสาม โอ้โห ไม่ได้อะ ทุน สี่ร้อย บาท ไป ปัง เออ เราไอ้จากกันต่อ ลุ้นองุ่นไหม องุ่นค่ะ จากกันสามไหม สวยค่ะ ได้ combo สี่นะคะทุกคน สุดปัง free game มาแล้วนะจ๊ะ free game มาตั้งแต่ต้นเกมเลยรอบนี้ แต่สามรอบ รอบแรกๆเขาก็เบาๆมาก่อนนะ เหมือนครั้งที่แล้วก็เบาๆแบบนี้ <laughs> มาลุ้นกัน เออ ช่องสามมาต่อสี่ด้วย สวยไปหมด อ่ะ ได้โล่นะคะ โล่ลุ้นจากกันช่องสาม ไม่เข้ามาช่องแรก ไม่เป็นไรนะคะ free game รอบนี้ได้มา ห้าสิบห้า บาทค่ะทุกคน เออ เอาใหม่เนาะ ยังไงดี สวย ยี่สิบ บาท โอ้โห สิงโตอยู่ผิดที่นะคะ ไปต่อค่ะ ดี สวยค่ะ จากกันสอง เออ ปัง จบและ ไม่ได้คอมโบ ไม่เป็นไรนะคะทุกคน ไปกันต่อครับ อ่ะ สิงโต สิงโตแต่โลมาไม่ได้นะ ดีค่ะ ดีค่ะทุกคน สวย เออ ไปสิ อ่ะ ลุ้นโล่ โล่ช่องสอง เอ้ย สิงโต สิงโตเข้าไหม อ่า ได้โล่นะคะทุกคน โล่ เออ โล่ต่อ ทุกคน <laughs> ยี่สิบ free game เข้าอีกแล้วนะคะ big win มา สองร้อยสิบ บาทค่ะทุกคน ตอนนี้กำไร หนึ่งร้อย บาทแล้วนะคะ เอ้ย ประมาณเกือบ สองร้อยอะทุกคน ยี่สิบ free game มาลุ้นดูว่า free game นี้จะแตกดีหรือเปล่านะคะ เออ สวย ไปสิบเจ็ดหมุนฟรีทะแยง ไม่น่าได้ละเออ ไป สุดปัง แต่ bet ยังสิบห้าบาทอยู่นะคะทุกคนยังเบาๆอยู่นะยังไม่ได้ลงเยอะ เออไปต่อ เข้า combo สี่ไหมคะไม่เข้านะ เริ่มใหม่ค่ะสวยค่ะเกือบครึ่งกระดานนะทุกคน เออเออโล่ หมดแล้วเชื่อสิ เห็นปะ เอ้ย อะไรเนี่ย ไป ไปค่ะ เออไม่ได้ <laughs> ว่าวไปแล้วนะคะว่าวไปแล้ว เฮ้ย แก สวย ลุ้นช่องสามไม่เข้า เออ สองหมุนฟรีสุดท้ายหนึ่งหมุนฟรีสุดท้ายสวยค่ะสุดปังเก้าสิบบาทดอกนี้อ้าไม่ได้ต่อเหลืออีกรอบเดียวนะคะทุกคนรอบเดียวหรือสองรอบ เก้าสิบบาทสี่ร้อยสี่สิบห้าแล้ว สวย หมดไปแล้วนะคะกับยี่สิบฟรีเกมรอบนี้ได้มาสี่ร้อยห้าสิบบาทเป็น เก้าร้อยแล้วป่ะทุกคนป่ะแปดร้อย แปดร้อยสามสิบสามบาทบวกเลขยังไงก่อนเออสวยค่ะทั้งกระดานเปลี่ยนเบ็ดปุ๊บเข้าปั๊บเป๊ะปังอลังเวอร์ มาอีกแล้วค่ะสองร้อยค่ะทุกคนปัดเศษหนึ่งพัน เออ ดี ขอหลายๆอีก หมด เฮ้ย ไปค่ะ อืม องุ่นไม่ได้นะ ทุกคนทุนเริ่มลดแล้วจริงเอ้ยไม่ใช่กำไรไม่เป็นไรนะคะถือว่าเราเล่นได้แล้วเราจะไปเรื่อยๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจด้วยนะคะทุกคนสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะฝากช่องเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะก็ใครที่สนใจเล่นเกมแบบนี้ก็เราจะมีลิงก์ไว้ให้ข้างบนคลิปนะคะทุกคนก็ไปลองเล่นตามกันได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มีลิงก์รับซับให้ทุกคนได้รับเครดิตฟรีๆไปเลยนะคะถ้าหากว่ามี เพื่อนๆสมาชิกคนใหม่มาคลิกที่ลิงก์รับซับเราเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคนไม่ว่าเพื่อนจะเล่นได้หรือเล่นเสียนะคะก็ไปลอง บอกแอดมินว่าอยากสนใจอยากรับโปรโมชั่นเออก็ไปลองรับกันได้สวยค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท องุ่นแจกเบาสุดใช่ไหม รอบนี้ได้มาสองร้อยยี่สิบบาทเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะทุกคนประมาณนี้ เออรอบนี้บวกไม่ผิดว่ะไปกันต่อเลยเอาเบ็ดที่ เฮ้ย ยังไงดี <laughs> ไม่อยากห้าวอ่ะ ทุกคนกลัว <laughs> เออ ขอเล่นอยู่ที่เดิมก่อนแล้วกัน ยังไงดี เริ่มไม่เข้าแล้วนะ สวย หกสิบบาท โอ้โห ทุกคนดูช่องสองดิ เฮ้ย โอ้โห โบนัส ไปค่ะ น่ะ อีกแล้วโบนัสขัดขวาง เออ ได้จากกันต่อนะคะ โอ้สิงโตสีหน้า สวยค่ะ ลุ้นสิงโต อืม มาช่องสองนะ เฮ้ย ลุ้นช่องสาม อืม ลุ้นช่องสาม ไม่ได้นะทุกคน แต่ได้ยี่สิบฟรีเกม เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้ดูฝั่งซ้ายมือเลยนะคะ ทุกคนต้องกราบขออภัยไปด้วยนะคะ คือแบบว่ามัวแต่ดูลุ้นสิงโตอ่ะ คือแบบสิงโตมาใกล้มากแล้ว bet สามสิบบาททุกคน เมื่อกี้เข้าที่ bet สิบห้าป่ะ รอบแรก free game มาอีกแล้วนะคะ สุดปัง ไปค่ะ ช่องสาม ไม่มา สิงโตมาอีกแล้วเนี่ย เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้อ่ะ โอ้โห พลาดว่ะ มันอยู่ผิดป้ายแบบผิดที่อ่ะ เออ ดาบช่องแรก ไม่มา ไป เฮ้ย จากการเมื่อกี้เห็น เหมือนจะได้ปะ ไม่ได้หรอ แน่ โล่ <laughs> อะไรวะเนี่ย สวย ดีค่ะ เรื่อยๆค่ะ ไปค่ะ โอ้โห ทุกคนแต่ดูโล่ดิ มันน่าได้ปะ บวกไปอีกสาม free game นะคะ ได้มาหกร้อยเก้าสิบบาท big win รอบนี้ ไป ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เวลาที่เราเล่นตอนนี้เป็นช่วงเวลา สามทุ่มนะคะ ทุกคนไปลองเล่นตามกันได้นะคะ ถ้าว่าช่วงเวลานี้เขาแจกอะไรแบบนี้ เออ ไปต่อค่ะ เก้า free game สุดท้ายค่ะ ลุ้นแปด free game สุดท้าย เจ็ด free game สุดท้ายมาแล้ว หก เอ้ย ว้าว บ้าจริง ปกติเขาแจกนะ มาแล้วค่ะ ครึ่งกระดานเลยค่ะทุกคน สี่สุดท้าย สามสุดท้ายแล้วนะ รอบนี้ได้มาทั้งหมด ยี่สิบสาม free game ค่ะ เป๊ะปังอลังเวอร์ สวย หมดแล้ว ได้มาทั้งหมด ยี่สิบสาม free game แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะทุกคน ก็ตอนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแล้ว ยังไงดีปรับ bet เลยไหม สองจิตสองใจอะ สี่สิบห้าหรือหนึ่งร้อยห้าสิบ เฮ้ย <laughs> เออ ยังไงดี สองจิตสองใจนะคะ ไม่เข้าอ่ะ ถามจริงสวย สี่ร้อยแปดสิบบาท ไปต่อ ไม่ได้ตึง เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ว้าวเก่งมากเวอร์ เก้าสิบมันไม่ใช่ทางของเราวะ หรือว่ายังไง สักครู่นะคะทุกคน เออ ขอไหลอะโอ้องุ่น ทำไมเนี้ย ทำไม ทำไมเนี้ย ทำไม เอ้ย ถามจริง จบกันที่สั่งสมมา ไป ไปครับ ดีครับ โรม่า เออ เอ้ย องุ่นได้ โอ้ แต่หมดละ จบละ เอ้ย ดาบมาต่อ ลุ้นสิงโตช่องแรก ไม่เข้านะ แต่ได้สามฟรีเกมนะคะทุกคน สามฟรีเกมที่ ที่เก้าสิบ เออ เผื่อมันเข้า เผื่อมันเข้า ไป โอ้ โอ้ จบแล้ว ว้าวนะคะ สามฟรีเกมไม่ได้เลยนะ ได้มาสองร้อยสิบบาทช่วงก่อนคอมโบ ไปต่อค่ะ สวย นึกว่าสิงโตจะมา ทุกคนเก้าสิบมันไม่เข้าจริงว่ะ ดี องุ่นต่อ สวย ร้อยแปดสิบ โอ้ โล ผิดที่ เออ มันต้องอย่างนี้ดิวะ อืม หมดแล้ว <laughs> ครึ่งต่อครึ่งนะคะทุกคน กว่าจะไต่มาได้ องุ่นต่อไหม ไม่ <laughs> ทุกคนองุ่นไม่ได้ สวยค่ะ ช็อตนี้เจ็ดร้อยแปดสิบบาท เออ ไหลยาวๆจากกันมาแล้ว ได้มา หนึ่งพันยี่สิบ บาทนะคะทุกคน ขึ้นมา สองพันหกร้อย แล้วค่ะทุกคน สองพันหกร้อยห้าสิบ ห้าสิบสาม เออ เป๊ะเวอร์ เก่งปะ บวกเลขเก่งปะ เอ้ย เก้าสิบบาท ตอนแรกนึกว่าจะไม่เข้าแล้วนะ นึกว่ามันจะไม่ขึ้นมาให้นะ ไปค่ะ ไปต่อค่ะ เฮ้ย หรือว่าควรเปลี่ยนเบ็ดดี แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้โห โบนัส ทุกคน น่าจะแบบว่าวายเข้าแล้วโบนัสก็ได้ด้วยไหม เสียใจอะ ยังไงเนี่ย ยังไงคะ เอ้า ยังไง มาลุ้นกัน เฮ้ย สวย โลด เอ้ย เจอกันต่อ สุดปัง ห้าแถว ห้าแถวนะคะ ร้อยเท่าไหร่เจ็ดร้อยยี่สิบบาทค่ะทุกคน ดื้อไม่ไหวแล้ว <laughs> ดี เปลี่ยนไปร้อยห้าสิบไปเลย มาดูนะคะว่าจะเข้าไหม เขาจะแจกให้เราไหม รู้สึกว่าไอ้เกมมันไหล เกมมันไหลไว ไปค่ะ ลุ้นนะทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เออ โอ้โห หันเมื่อกี้ อุ้ยทุกคนโบนัส เกือบได้แล้ว เออ โล่ต่อ สิงโตต่อไหม ไม่ต่อนะทุกคน อดได้โบนัส ห้าพันห้าร้อย บาทแล้ว เฮ้ย ห้าพันห้าร้อย อะไรวะ ห้าร้อยห้าสิบ เอ้ย โบนัสเข้า ทุกคน สมแล้วบุญที่สั่งสมมา บุญที่สั่งสมมานะคะทุกคน เก่งมาก เก่งมากจ้า ยังไงดี เออ ดาบคู่ไปสิ เข้าดอกแรก สามพัน บาทค่ะทุกคน อันไหนดี ดาบคู่อีกไหม โอ้ย ได้โล่นะคะ เออ สี่ร้อยห้าสิบ บาท กระตุกไม่ไหว อ้า ได้โล่อีกแล้ว สี่ร้อยห้าสิบ บาท เป็น สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ โบนัสเกมรอบนี้ได้มาเป็น เอ่อ เจ็ดพัน บาทค่ะทุกคน เจ็ดพันยี่สิบสาม บาท เนี่ย เฮ้ โบนัสเปลี่ยน งงปะ อะไรอะ ไป ยัง ยังฝืนเล่นต่อนะคะทุกคน ทุน สี่ร้อย บาท แม่เจ้า มาดูกันว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนกันเชียว อ้า การ์ดไอเทมอีกแล้วขยันมามากแม่ ไปค่ะ สวย เออ สวยค่ะ โอ้ ทุกคนลุ้น วาย วายมา ไป ตอนนี้เบ็ด เบ็ดปรับไม่ลงแล้วนะคะ ขอยาวๆไปจ้า สวย ช็อตนี้ไหลสิงโตไหม ไม่ ไม่ได้ เออ ให้มันรู้ไปสิ เออ โบนัสขวาง องุ่นต่อ โอ้ ดาบ อยู่ผิดที่ ทำไมไม่มา เครือข่ายไม่เสถียรหนึ่ง กราบขออภัยด้วยนะคะทุกคน ว่าแล้วว่าทำไมมันกระตุกกระตุก อ่ะ อีกแล้ว กินตังค์ไหมเนี่ย เอาใหม่ ต้องรีไหม โอ้ สิงโต โอ้ โบนัส สวย ขออีกยาวๆเบิ้ลๆ ถ้า free game เข้าอีกจะดีมากเลยนะทุกคน โบนัสเกม เฮ้ยลุ้นดาบช่องสอง เอ้ยองุ่นมาดาบดาบดาบ สวย ช็อตนี้ free game ทุกคน เอ้ยไม่ได้ว่ะ ได้ free game แค่สิบรอบนะคะ เก้าร้อยห้าสิบบาททุกคน มาแล้วค่ะ ดีสิบ free game เกือบได้ยี่สิบละเออ ไปค่ะ สวย ร้อยห้าสิบบาท เออ สุดปัง จากกัน ไม่ได้ มาช่องสองผิดที่ผิดคิว ไปค่ะ ไอเพชร ไม่ได้ เอ้ย สวย โอ้ ป้ายคือเหมือนว่าเขาจะแจกเยอะนะทุกคน ตอนนี้พันเก้าแล้ว พันไอ้สองพันแล้วค่ะทุกคน ไปหมด สิบรอบได้มาทั้งหมด หนึ่งไอ้สองพัน หนึ่งพันอีกแล้ว หนึ่งพันจากไหนอะยังไงดีคะทุกคน แปดพันสี่ร้อย ตอนนี้กำไร แปดพัน แล้ว ขออนุญาตปัดเศษ ปัดเศษนิดนึง ขออนุญาตปัดเศษนะคะ ปัดเศษ สี่ร้อย บาท ปังไหมคะ ดอกสุดท้ายนี้ทุกคน เอาใจช่วยหนูด้วยนะ มาดูนะคะ การปัดเศษจะได้เพิ่มหรือลดลง เออ เอ้ย เข้าแล้ว สองร้อย สวยค่ะ ช็อตนี้ว่าแล้วทุกคน สองพันสามร้อย ไหลต่อ combo ไหม ไม่ combo ค่ะทุกคน big win มา สามพันสองร้อย บาท ทุกคนคะ แตกหมื่นค่ะ แตกหมื่นสิคะทุกคน ทุน สี่ร้อย บาท สุดปังอลังเวอร์มาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ เอาเป็นว่าวันนี้หนูขออนุญาตปิดคลิปไปนะคะทุกคน ก็ตอนนี้พอใจมากเลย คือแบบว่าทุน สี่ร้อย บาท อืม ดีใจ ไม่เคยเล่นแต่ขนาดนี้ว่าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย